โอ้โห ชอบเหรอครับ น่า จีน่ากินอะไรคะ
น้ำอ้วน
มะม่วงใส่อะไรบ้าง
น้ำปลา
น้ำปลากับอะไรคะ
น้ำตาล
อ่า อร่อยเลยใช่ไหมล่ะ
น้ำตาลอะไร
อร่อยเลยใช่ไหมล่ะ
น้ำตาลอะไร น้ำตาลอ้อย
น้ำตาลหัวคือ
น้ำตาลอ้อย
น้ำตาลไหลที่
น้ำตาลอ้อย
เอ้ยเอ้ยไปกิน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 
น้ำตาลอ้อยจีน่า
น้ำตาลอ้อย
น้ำตาลทรายหรือเปล่า หรือว่าน้ำตาลธรรมดา ลืมไปหมดแล้ว กินดีกว่า
อันนี้เลยอันนี้
โอ้โห พี่จีน่าอร่อยมากเลย อือหืออือหืออือหือจีน่า อือหือ <laughs>
จัดใหญ่ๆเลย
ลูกแม่กินอร่อย กินอร่อยทุกอย่างเลย เยี่ยม ค่อยๆกินครับค่อยๆกิน
เรื่องนี้หมดแล้วแม่ไปตลาดไม่ได้นะ
พี่เคี้ยวหรือเปล่าอ่ะ โอเคงั้นแม่ไปซื้อข้าวก่อนนะคะ
เติมอีกได้ไหม
อืมเดี๋ยวกินข้าวค่ะ นะ
สั่งไว้ได้ไหม
น้องจะเอาอะไรลูก
เหมือนพ่ออะ
กะเพราเนาะ
เอ้ยไม่ใช่ เอาอันที่มันมีน้ำหวานๆนั่นน่ะ
เนี่ยถ้าสมมุติว่า ป้าไม่เปิดเราจะกินอะไร
กินอะไรก็ได้
มาม่าเนาะง่ายดีเนาะโอเค ไป
แล้วก็วางมีน้ำ
อยู่บ้านด้วยกันดีๆนะแม่ไปซื้อข้าวก่อนนะคะ
จะเอาอันนั้นอ่ะที่มันเป็นเส้นใหญ่ๆใช่
อ๋อผัดซีอิ๊วเหรอ โอเคโอเค